อื้อหือได้อยู่พี่น้อง อื้อหือ นี่กินจะเจ็บ อื้อหือ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมกับพี่น้องค่ะเมื่อนี้พาพี่พาน้องมากินขนมเส้นน้ำยาป่านะคะ ขนมเส้นน้ำยาป่า หม้อน้อยๆเฮ็ดออเจาะนะคะ พี่น้องค่ะ กินผู้เดียวเนาะบ่ได้เฮ็ดหลายนะคะ พี่น้องอ่ะ เติมลงไปจ้า กะเฮ็ดเผ็ดๆเนาะพี่น้อง ใส่แบบ น้ำยาหลายๆลงไปนะคะ เนี่ยสิเป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง โอเค ผักของเฮาก็บ่ได้มีหยังหลายนะคะ พี่น้องผักของเฮาก็มีโหระพานะคะ มีแตงแล้วก็มีผักอ่าเขาเอิ้นว่าผักอิหยังก็ไอ้ เต้าหู้ลืมชื่อมัน <laughs> มีแตงโมนะคะ โอเค เราก็โรยด้วยเม็ดกระถินนิดหน่อยนะคะ พี่น้อง โรยเม็ดกระถินนิดหน่อยนะคะ โอ้ยเม็ดกระถินค่ะ โรยลงไปค่ะ โอเค โอเคค่ะพี่น้องมาแซ่บๆแล้วนวดน้ำเต้าหู้ค่ะพี่น้องค่ะยามแลงคือเก่าค่ะเพิ่งเลิกงานนะคะ มาค่ะพี่น้องมา อันดับแรกค่ะก็ซิมน้ำก่อน อือหือได้อยู่พี่น้อง อือหือ นี่กินจะเจ็บ อื้อหือ อืม เฮ็ดง่ายๆนะคะพี่น้อง ตำอู้อ่ะ อื้อหือเผ็ดเดือดมากเลยค่ะน้ำยาปลากระได เราต้องกินข้าวเผ็ดเราก็กินแก้มอันนี้ไปนำพี่น้องมันค่อยแซ่บนะคะ อื้อหือ มันชื่นใจจริงๆเลย อืม แซ่บ มื้อนี้ทางกรุงเทพฝนตกนะคะพี่น้อง ทางกรุงเทพฝนตก มีเสียงกับแกะ ฟินอีหลีกินบักแตงโมอันเย็นๆหวานๆนี่ แก้เผ็ดไปนำ ฝนตกบ่คะพี่น้องทางกรุงเทพฝนตกค่ะ มื้อนี้ทางกรุงเทพฝนตกนะคะ อ่าขนมจีนอัน เส้นสดนะคะพี่น้องแซ่บๆเหนียวนุ่มนะคะ อืมแซ่บค่ะ เสียงหมา อืมแซ่บนะพี่น้อง อืม แตงโมก็หวาน น้ำยาป่าก็เผ็ด เข้ากันคักพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บ อื้อหือ ฮ้อน แซ่บค่ะพี่น้อง อื้อหือ เผ็ดกับหวานใส่กันเข้ากันค่ะ อื้อหือ ฟิน ฟินค่ะ หมดแล้วพี่น้อง แซ่บอีหลี <laughs> มึงเนี่ยหมดจาน โอเคค่ะ พี่น้อง อ่า คลิปนี้กิน อ่า คำใหญ่ตาสวดกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ